เขาบอกว่าวางแผนการจัดงาน MICE นะครับแบ่งเป็นสองหมวดก็คือเรื่องของเลือกด้วยตนเองนะครับแล้วก็ระบบจับคู่อัตโนมัติน่าจะมี
อืม อัตโนมัติสะดวกดี
เอไอ ที่ช่วยในการแบบจับคู่ธุรกิจให้เรา
ใช่ ต้องลองเข้าไปดูอืม
มีข้อมูลให้กรอกนะครับเป็นประเภทของการจัดงาน
ค่ะ
Meeting หรือว่างานสัมมนาครับ
สัมมนา
Outing Training
outing เขียนเป็น bullet ก็ได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมเกมจำนวน สี่สิบ คน
ผมว่าสามวันสองคืนกำลังดี
วันสองคืนนะ <laughs> จับคู่อัตโนมัติ
อ๋อเขาบอกว่าระบบได้ทำการจับคู่ธุรกิจให้กับท่านแล้วนะครับทั้งหมดสิบธุรกิจเลยน่าสนใจมากปกตินี่หาได้ประมาณสามอันก็เก่งแล้วอ่ะก็เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายจริงๆนะครับให้ประโยชน์ต่อทั้งลูกค้าและผู้ประกอบการเลยอ้าวสวัสดีครับพบกับรายการ
สิบธุรกิจ อืม
Mission Review อยู่กับผมอั้ม ศุภกรอีกเช่นเคยครับช่วงนี้พนักงานของเราก็ทำงานกันมาอย่างเหน็ดเหนื่อยนะครับเพราะเรามีทั้งงานที่ทำกันอยู่ประจำนะครับงานลูกค้ารวมถึงงานอีเวนต์ใหญ่ที่เรากำลังจัดกันอยู่เลยช่วงนี้กำลังวุ่นเลยครับ Mission to the Moon Forum สองพันยี่สิบสาม นี้เองครับซึ่งแน่นอนว่าพอเจองานหลายๆอย่างเข้ามาครับหลายคนก็อาจจะรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าทั้งกายทั้งใจนะครับตอนนี้ทางบริษัทของเราก็เลยคิดถึงเรื่องของการจัด Outing ให้กับพนักงานกันครับซึ่งเมื่อพูดถึง Outing แล้วนะครับก็อดไม่ได้เลยที่จะพูดถึงประโยชน์ของการจัดกิจกรรมเช่นนี้นะครับซึ่งผมเชื่อว่า Outing เนี่ยทุกบริษัทต้องคิดถึงการจัดเรื่องพวกนี้อยู่แล้วนะครับในทุกๆปีแล้วก็มันจะมีประโยชน์ทั้งในแง่ขององค์กรนะครับและก็แง่ของพนักงานด้วยในด้านของพนักงานเนี่ยก็จะได้ประโยชน์ใหญ่ๆสามด้านด้วยกันดังนี้ครับเรื่องแรกครับก็คือด้านวัฒนธรรมองค์กรครับ Outing ถือเป็นกิจกรรมสำคัญเลยนะครับที่จะทำให้พนักงานของเราโดยเฉพาะพนักงานใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาในปีนี้ได้เรียนรู้วัฒนธรรมองค์กรกันมากขึ้นครับส่วนในด้านที่สองนะครับก็คือด้านของทีมเวิร์คครับพนักงานจะได้มีโอกาสรู้จักกับคนในทีมมากขึ้นและมีโอกาสสร้างทีมที่แข็งแกร่งมากขึ้นผ่านการทำกิจกรรมสันทนาการร่วมกันครับที่นอกเหนือไปจากการทำงานแบบที่เราทำอยู่เป็นรูทีนในทุกวันครับส่วนในด้านสุดท้ายครับผมคิดว่าเป็นด้านของตัวพนักงานเองครับก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าช่วงนี้พนักงานอาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการทำงานมาตลอด สี่ห้า เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เปิดปีครับก็คงจะมีงานที่เข้ามาอย่างหลากหลายเลยการไป outing เหมือนเป็นการได้ชาร์จพลังนะครับให้กับพนักงานทั้งเรื่องของกายและใจในการทำงานเลยครับพอพนักงานมีความสุขมากขึ้นครับทีมแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมคิดว่าผลที่จะได้มาก็คือประสิทธิภาพของการทำงานหรือว่า productivity ในองค์กรครับหมายความว่าองค์กรก็จะพลอยได้รับประโยชน์กับเรื่องนี้ไปด้วยนั่นเองครับ ซึ่งตอนนี้ที่ผมกำลังทำอยู่เลยครับ ก็คือกำลังหาสถานที่ในการจัด outing พาน้องๆไปเที่ยวพักผ่อนกันครับ เพราะว่าก็จะเข้าสู่ช่วงกลางปีแล้วนะครับ เชื่อว่าน้องๆทุกคนเนี่ยน่าจะอยากไปพักผ่อนร่วมกับคนในองค์กร ร่วมกับเพื่อนๆในองค์กรกัน แต่ตอนนี้กำลังเครียดอยู่เลยครับ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะหาจากเว็บไซต์อะไร หรือว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ เดี๋ยวผมขอหาข้อมูลก่อนละกัน
อ้ำทำอะไรอยู่อะว่างเปล่า
อ้าวพี่ไอ้มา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 พอดีเลยครับ
มาโดนใช้งานอีกแล้ว <laughs> ทำไมอะทำอะไรอยู่
<laughs> กำลังวุ่นวุ่นเลยแบบที่เราคุยกันครับก็คือเรื่องของ
อ่ะ อ๋อ
outing ที่อยากจะจัดให้กับน้องๆเพราะว่าก็ใกล้กลางปีแล้วพี่ไอ
อ๋ อ อืม ใช่ปกติเราก็จัดกลางปีเนี่ยแหละที่เราคุยกันว่าจะเลือกว่าจะไปจัดอะไรอยู่ใช่ไหม
ครับผม ใช่แล้ว
อ่าโอเคเออคือจริงๆอ่ะมันมีแบบ business model หลายอันคือตั้งแต่ตอนที่ Mission อ่ะทำ test แล้วเนาะมาทำแบบพวกแบบร้านอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะมีแพลตฟอร์มใหม่ๆรวมถึง
อืม
forum ที่เราทำอ่ะเราก็หาพวก organizer พวกแบบที่สถานที่จัดงานทีเนี้ยตอนที่เราหาก็โอ้โหเหนื่อยกันน่าดูอะกว่าจะไปหาไป
อืม ครับ เออ
search แต่ละที่คือมันไม่มีที่ที่แบบมันรวมกันใช่ไหม
มันไม่จบอ่ะเนาะแต่ละอันมันก็หลายๆอย่าง
เออมันไม่จบ ใช่ทีเนี้ยคือเหมือนเราก็ search ๆแล้วก็หาก็เห็น business model ตัวหนึ่งมันก็คือเรียกว่า Thai MICE Connect เหมือนพี่เคยเข้าไปดูนิดนึงก็คือ Thai MICE Connect อะค่ะมันจะเป็นแบบอุตสาหกรรมเหมือนเป็นสี่ธุรกิจสี่อุตสาหกรรมเลยก็คือ MICE เป็นกลุ่มที่เรียกว่าช่วยสำหรับคนที่เป็นลูกค้าด้วยที่จะเข้าไปหากลุ่มธุรกิจนั้น
อืม ครับ
แล้วก็ผู้ประกอบการด้วยที่จะเข้ามาอยู่คือ MICE มันจะมีสี่ธุรกิจเนาะก็คือ M มันก็คือ Meeting
อืม
เหมือนแบบคนที่ต้องการที่จะหาจัดประชุมสัมมนาเนาะก็จะอยู่ในกลุ่ม M Meeting แล้วก็กลุ่มที่สองเนี่ยก็คือตัว I ก็เป็น
ครับ
Incentive ก็เหมือนกับพี่ที่แบบ
อ๋อ
เดินทางอ่ะเหมือนเราจะเนี่ยกำลังจะให้แบบพนักงานพักผ่อนหย่อนใจก็จะเป็นตัว
อืม
incentive ที่ช่วยให้คนนะคะรู้สึกแบบดีขึ้นอ่ะให้ให้รางวัลพนักงานจัด
โอเค
outing ก็อยู่ในหมวดนั้นเนาะเดินทางอ่ะเดินทางที่พัก
ครับสำคัญเหมือนกันสำคัญเหมือนกัน ครับ
ใช่แล้วก็จะมี C นะคะ C ก็จะเป็นเรื่องของ convention ก็จะเป็นเหมือนกับประชุมวิชาชีพที่รวมบุคคลในสายอาชีพเดียวกันแล้วก็จะมีตัว E อันสุดท้าย exhibition พวกแบบจัดแสดงงานจัดแสดงนิทรรศการต่างๆค่ะทั้งเนี้ยทั้งหมดเนี้ยมันก็เลยเป็นอุตสาหกรรมที่เราเรียกว่า
อืม
MICE M I C E เนาะ
โอเค
ทีเนี้ยอุตสาหกรรมเนี้ยมันก็เป็นอุตสาหกรรมที่มีความสำคัญขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศเราเลยทีนี้เนี่ยแพลตฟอร์ม Thai MICE Connect อ่ะมันเข้ามาเป็นตัวกลางในการเชื่อมโยงธุรกิจ MICE นี่แหละก็ทำให้การจัดการเนี่ยมันง่ายขึ้นแค่คลิกเลยเหมือนที่อ้ำกำลังเนี่ยหาอยู่ตอนนี้เนาะก็คือมันให้ความสะดวกกับทั้งสองฝ่าย
อื ม ครับ
ทั้งฝ่ายแรกอ่ะลูกค้าอย่างอ้ำเงี้ยเป็นลูกค้าเราต้องการที่จะแบบจัดงานเนาะแต่ฝ่ายคนของอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคนให้บริการเออเขาก็อยากได้พื้นที่ที่จะมาแบบให้คนรู้จักให้คนเห็นมากขึ้นซึ่งแพลตฟอร์มเนี้ยมันก็จะช่วยให้คนเนี่ยได้มาเจอกันแล้วแพลตฟอร์มของ
ครับ อืม
Thai MICE Connect เนี่ยก็ใช้งานง่ายแล้วก็จบในที่เดียวเลยอืมสำหรับลูกค้าเนาะแล้วก็สำหรับผู้ประกอบการเนี่ยก็คือได้จัดกิจกรรมละกันไหนถ้าเป็นพี่อย่างเงี้ยอยากแบบสร้างรายได้เออจัดแบบจัดการแสดงจัดพวกแบบนิทรรศการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ได้โปรโมทอ่ะแพลตฟอร์มแล้วก็ให้กลุ่มเป้าหมายที่สนใจเนี่ยมาเจอเราในนี้
อืม อ๋อ โอเค น่าสนใจมากครับเพราะปกติเนี่ยไม่ เวลาผมหาข้อมูลอันนี้จาก
อืม
Insight ของตัวเอง ก็จะไปหาแยกกันนะครับแต่ละอันก็จะแยกแยกกัน
ใช่
แล้วพอมากระทบเอ่อเรื่องของยอดอีกทีหนึ่งเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะเป็นยอดที่บานปลาย
ใช่
แต่ว่าถ้าจบในที่เดียวเราจะได้รู้ตัวเลขสุทธิ
เออ ใช่
งั้นเราลองดู
อืม
Thai MICE Connect กันนะครับ
อ่ะ ได้
เดี๋ยวผมเริ่มจากการ search ใน Google ก่อนละกันนะครับ
อืม
Thai MICE
Connect
โอเค
ใช่แพลตฟอร์มอืม
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาหน้าแรกเลย โอเค โอ้ หน้าแรกน่าสนใจมากครับพี่ไอมีแบ่งออกเป็นหลายหมวดเลยนะครับ
ค่ะ
มีเรื่องของสถานที่จัดงาน Organizer นะครับ
ค่ะ
ท่องเที่ยวนำเที่ยว
ท่องเที่ยว
แล้วก็ที่พักนะครับซึ่งวันนี้ของเราที่จะจัด
อ่า
outing จริงๆ
อ่ะ
แล้วดูใช้แทบทุกอย่างเลย
อ๋อใช้ทุกอย่างแล้วก็อาจจะต้องดูว่าหาอะไรก่อนเนาะ
นะครับ โอเค ผมว่าอันนี้น่าสนใจมากเขาบอกว่าเขาช่วยวางแผนการจัดงาน
อืม อืม
ได้ด้วยระบบอัตโนมัติโดยการจับคู่
อืม
เขาบอกว่าวางแผนการจัดงาน MICE นะครับ เริ่มการสร้างและวางแผนอีเวนต์ด้วยตัวเองเลยแบ่งเป็น
อืม
สอง หมวดก็คือเรื่องของเลือกด้วยตนเองนะครับ
อืม
แล้วก็ระบบจับคู่อัตโนมัติ
อัตโนมัติ
อย่างเราเนี่ยขยันอย่างเราอะอัตโนมัติเลย
อัตโนมัติแน่นอน อัตโนมัติแน่นอนค่ะ
<laughs> โอเค เพราะมันดูสะดวกดีนะครับน่าจะมี
อันดูสะดวกดี
เอไอ ที่ช่วยในการแบบจับคู่ธุรกิจให้เรา
ใช่ ต้องลองเข้าไปดู
งั้นผมเลือกแบบอัตโนมัติก่อนอมีข้อมูลให้กรอกนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นประเภทของการจัดงาน เรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ
อืม
โอ้มีหลายอันมากนะครับ
นี่ไง
Meeting หรือว่างานสัมมนาครับ
สัมมนา
Outing Training ซึ่งของเราเนี่ยก็จะเป็น
outing
Outing นะครับเน้นปาร์ตี้เลย
outing อ่ะ ขอ training เราไว้ก่อนเดี๋ยวเราเอา outing ก่อน
งานนี้ ไว้ก่อนจัดบ่อยแล้ว <laughs> ชื่อกิจกรรมผมคิดสดเลยครับเอาเป็น Mission Outing สองพันยี่สิบสาม
อืม ใส่ได้เลยใส่ได้เลย ค่ะ นั่นแหละตามสไตล์
ในฐานะ เอช อาร์ ครับ เราทำอะไรกันบ้างดีครับ
อืม
กิจกรรมนี้
คือรายละเอียดกิจกรรมเราอะต้องใส่ว่าแบบโอเคเราไปกี่วันเนาะแล้วเราก็จะต้องการพื้นที่ในการทำกิจกรรมอะไรบ้างมีจำนวนกี่คนเราอาจจะบอกว่าเนี่ยเน้นพักผ่อนขี้เกียจทำอะไรเยอะก็จะมีสถานที่ในการอ่ะทำกิจกรรมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นฐานเล่นกิจกรรมเกมอ่ะมีพื้นที่ในการเล่นกิจกรรมเกม
อืม ครับ ผมจดตามพี่ไอายเลยครับ
สนามก็ได้เนาะอ่ะได้เราเขียนเป็น bullet ก็ได้มีพื้นที่ในการทำกิจกรรมเกมจำนวนสี่สิบคนคนเอากี่วัน
ผมว่าสามวันสองคืนกำลังดีครับ
วันสองคืนนะ ใช่ แต่เดี๋ยวมันจะมีให้ใส่จำนวนคน แต่ว่าเราใส่ก่อนกิจกรรมเนี่ยก็คืออ่ะเราไปถึงปกติเราก็เน้นพักผ่อนใช่ไหมเราก็เนี่ยกินข้าวกิจกรรมสันทนาการเราแค่นี้เลยแล้วบางทีเราจะแบบอาจจะอยากมีเรื่องของกิจกรรมทางน้ำอ่ะมีสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยก็ใส่ไป
อืม อืม มีสระว่ายน้ำเออ
ค่ะ
คน Mission ชอบสระว่ายน้ำจริงๆเราใส่ได้เลยรายละเอียดกิจกรรมอยากได้อะไรยังไงบ้างนะครับ
สระว่ายน้ำใช่ ถ้าใครมีเออ
เป็นโจทย์ที่ยากมากนะครับเพราะว่าทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยดูน่าท่องเที่ยวหมด
อืม อืมใช่
นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจับเอาตาม sense ของคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศละกันนะครับ
อืม
หรือว่าคนที่เป็นพนักงานของ Mission to the Moon เนี่ยจริงๆแล้วผมว่าเขาไม่ได้อยากจะทำอะไรมากมาย อยากจะได้วิวบรรยากาศแบบ
อืม พักผ่อนนะเนาะอืม
สบายๆพักผ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจก็คือติดทะเลโอเค เวลาเริ่มงานก็จริงๆก็
อืม
ค่อนข้าง flexible มากๆนะครับ
ใช่ เราอาจจะใส่ไปก่อนก็ได้
ผมคิดว่า เราน่าจะไปถึงประมาณแบบบ่ายโมง
อืม จริงมันใช้ง่ายเนาะหน้าตามันก็ใช้ง่ายเนี่ยกรอกง่ายที่พักอ่าเราเลือกได้แต่จริงมันมันเลือกได้หลายอันใช่ไหม
จริงครับ ใช่ครับ
ขอลองติ๊กดูอ๋อโอเคเราก็เลือกที่พักไปก่อนก็ได้โอเค
ใช่ครับ สมมุติถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานในหมวดอื่นๆ
อืม
รอบหน้าเราจะจัด Event Training นะครับ เราค่อยมาเลือกแบบหมวดอื่น โชว์การแสดง
เอาวิทยากรไม่ต้องพี่อ้ำมี
วิทยากรอะไรแบบนี้ครับ <laughs> โอเค
ค่ะ
ก็นะครับ
อ่ะงบประมาณ
งบประมาณอันนี้เนี่ยผมว่าใส่ไปได้เลย
อ่ะใส่กลมๆอ่ะใส่กลมๆสองอ่ะ
เอาแบบคาดการณ์ครับ ปีที่แล้วเราโดนไปเท่าไหร่ครับ สอง
อ่าปีนี้ <laughs> สองแสนสิครับมาเอาอะไรล่ะอืมใช
สองพันนะครับ สองแสนนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เราต้องอัพขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่า
่ เพราะเรามีรายได้เพิ่มใช่ไหมคะ
รายได้เพิ่มใช่ครับ ก็เอาไปเลยครับ
แสนเดียว <laughs> อ่ะตาใส่ไปสามแสน
แสนเดียว สามแสนโอเค นี่คือ
เรื่องเงินเนี่ยอย่าพูดเยอะ
จำนวนเงินของเรา นะครับ
อืม
แล้วก็จำนวนห้องพักเนี่ยเดี๋ยวผมว่าให้เขาคำนวณดูเลยก็ได้ครับ
อ่า ค่ะ แต่อันนี้มันมีมาเป็น range ใช่ไหมอ่า
มีหลายแบบครับ
โอเค
หนึ่งถึงห้าสิบ ห้อง ห้าสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ แล้วก็มากกว่าพันห้องเลยก็ปิดโรงแรมไปเลยนะครับ
ค่ะ ลองดูจับคู่อัตโนมัติ อืม
ทีนี้ก็จะมีเรื่องของการดำเนินขอใบเสนอราคานะครับ
ใช่
ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมลองทำการขอใบเสนอราคาเขาเลย
ใช่ อืม
อ๋อเขาบอกว่าระบบได้ทำการจับคู่ธุรกิจให้กับท่านแล้วนะครับ
สิบธุรกิจ
ทั้งหมด สิบ ธุรกิจเลยน่าสนใจมาก
อืม
ปกตินี่หาได้ประมาณ สาม อันก็เก่งแล้วอ่ะ
เออมันใช้เวลานานอันนี้คือไม่กี่นาทีได้สิบเลยนะอ่ะ
อันเนี้ยได้สิบ เออ เดี๋ยวผมลองดูครับว่ามีที่ไหนบ้าง
ลองดู อ่า
จริงๆชื่อก็คุ้นเคยนะครับ
อืม
ก็เดี๋ยวลองไล่กันไปดูนะครับ
ก็จะมีรายชื่อถ้าเราเลือกที่พักไงก็จะมีรายชื่อที่พักที่ตรงกับแบบ list ที่เราใส่ไปเมื่อกี้เนาะ
ฟังก์ชันของอันนี้ครับก็คือการคุยกับผู้ประกอบการนะครับ
อืม อ่า
แล้วก็ขอใบเสนอราคามาดูกัน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าฟังก์ชันที่เป็นแบบ
ค่ะ
ทีเด็ดเลย
อืม
ของของ Thai MICE Connect ครับก็คือการแชทกับผู้ประกอบการ
อืมใช่
ปกติเราจะซื้อของอ่ะเราก็จะแชทก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
ถามเขาว่ามีสีนู้นไซส์นี้ไหม
อืม
อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเราจะแบบซื้อใน volume ใหญ่ขนาดนี้ ใช้จำนวนเงินมากขนาดนี้เนี่ย
อืม
โอกาสในการพูดคุยกันก่อนก็เป็นสิ่งที่ดีมาก แล้วอันเนี้ยเหมือนจบครบในในโปรแกรมเลย
ใช่ค่ะ
งั้นผมลองแชทกับผู้ประกอบการดู
อ่าคือในฝั่งลูกค้ามันมันง่ายเนาะมันแบบเนี่ยเรานั่งวางแผนกันอ่ะแป๊บเดียวได้มาตั้งเยอะแล้วในคลิกเดียวแล้วก็ได้แชทด้วยคือปกติอย่างที่ผ่านมาเราต้องแบบ โทรหรือแชทแยกแต่ละอันอันเนี้ยคือข้อมูลทุกอย่างมันอยู่ในนี้เออจบ
จบ อืม
อืม
จบที่เดียวนะครับ
ใช่ค่ะ
โอเค แล้วก็มีฟังก์ชันของการขอใบเสนอราคาด้วยนะครับ
อ่ะ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะลองขอใบเสนอราคา ซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเป็นหลักของการทำธุรกิจพี่อายเราก็มักจะขอใบเสนอราคาเทียบเทียบกัน
อืม
อันนี้มันจะได้เทียบไปเลย
ใช่ ใช่
สมมติถ้าคุณสนใจ สิบ ที่ก็เทียบไปเลย สิบที่ อันไหนดีสุดก็เข้าเป้า
ใช่
เพราะว่ามันอยู่ใน area ที่เราต้องการอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
งั้นเราขอใบเสนอราคาไปสัก สามสี่ ที่ละกัน เดี๋ยวลองดูกันครับ
ใช่ ใช่เมื่อกี้มันมีขึ้นมาให้เราสิบที่เนาะเราก็ลองจิ้มได้เลยว่าแบบอ่ะ
ครับ โอเคก็กรอกข้อมูลปกติครับถ้าเกิดว่าไปในนามบริษัทก็นิติบุคคล
อืมเหมือนหัวบิน ใช่ค่ะ โอเค อ่ะ จากใบเสนอราคานี้เนาะมันก็ง่ายมากเลยสำหรับคนใช้ แต่ว่ามันไม่ใช่ง่ายแค่คนใช้เท่านั้นนะคะ มันก็ยังเหมาะกับผู้ประกอบการด้วย เพราะผู้ประกอบการเนี่ยก็จะมาอยู่ใน list อันนี้ แล้วก็ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องอื่นๆ ทั้งหมดในธุรกิจ
อืม
MICE ค่ะ มันก็มีทั้ง organizer ท่องเที่ยวที่พักอาหารเครื่องดื่ม
ครับ อืม
บริการแล้วก็ผู้ที่จัดงานอื่นๆอีก เพราะว่าลูกค้าที่อยู่ในแพลตฟอร์มนี้ค่ะอย่างเราเนาะเราจัด outing อ่ะมันก็ต้องมีอย่างอื่นอีกอ่ะอาหารมันก็เนี่ยไม่ใช่แค่ที่พักอาหารทำกิจกรรม
ใช่
บางทีถ้าสมมุติน้องๆอยากทำกิจกรรมน้องอยากคิดเองเนี่ยเราก็นี่เลยหากิจกรรมอะไรในนี้ค่ะ
ครับ
ซึ่งมันก็จะช่วยให้คนที่เป็นลูกค้าเขาก็สนใจกิจกรรมอื่นๆ ผู้ประกอบการก็มีโอกาสในการเข้าถึงคนใช้มากขึ้นค่ะ อย่าง Mission เองเนี่ยเราก็กำลังเข้าไปในขาของการทำ forum ซึ่งก็อยู่ในส่วนของ
อืม
convention เนาะในการแบบในธุรกิจ MICE เราก็สามารถเข้ามาวางแผนแล้วก็เชื่อมต่อกับผู้ประกอบการที่แบบสนใจได้ค่ะ มาใช้อันนี้ได้แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยอันนี้แบบต้องบอกเลยว่าที่บอกว่ามันมีแบบฟังก์ชันต่างๆอ่ะ
ครับ
คือมันได้สิทธิประโยชน์อย่างอื่นด้วยในฐานะของผู้ประกอบการเนาะเพราะว่าหลายๆแอปที่เป็นหลายๆแพลตฟอร์มค่ะมันก็จะได้สิทธิประโยชน์อย่างของ
อืม
Thai MICE Connect อะค่ะก็จะได้สิทธิประโยชน์ที่เราอ่ะสามารถจัดการหลังบ้านได้ง่ายขึ้นโดยใช้ทรัพยากรน้อยน้อยลงแล้วก็ สิทธิประโยชน์เนี่ยก็มีหลายอย่างเลยอ่ะอย่างเมื่อกี้อ้ำโชว์และ live chat ทางผู้ประกอบการเนี่ยก็
อ๋อครับ
ก็ก็ถ้าใช้ live chat ได้ดีนะคะคนลูกค้าก็คุยได้เลยทันทีแล้วก็สร้างใบเสนอราคาออนไลน์ก็สร้างง่ายเพราะว่าลูกค้ากรอกข้อมูลมาให้มีช่องตามช่องหัวบิลตามรายละเอียดก็กรอกข้อมูลมาให้เรียบร้อยแล้วข้อที่สามเนี่ยก็คือสร้างคูปองส่วนลดให้ลูกค้าเนี่ยได้เลยผ่าน
ครับ อืม ครับ
Thai MICE Connect แล้วก็ข้อที่สี่เนี่ยได้รับข่าวสารในวงการ
ครับ
MICE แล้วก็โปรโมชั่นต่างๆที่สำคัญเลยคือใช้งานฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
อาโอเคดีมากเลยนะครับผมคิดว่าสิทธิประโยชน์ที่ทางผู้ประกอบการจะได้ครับก็จะช่วยสร้าง
อืม อืม
customer experience นะครับ
อืม
ที่ดีให้กับทั้งฝั่งลูกค้าแน่นอนอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้เราลองเล่นกันอะ
อืม
รู้สึกว่ามันมันจบครบมากแล้วก็ถ้าเราเป็นแบบเป็นลูกค้าเนี่ยมันก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้วนะครับ
ง่ายอ่ะเออมันสะดวกด้วย อืม
เพราะอย่างที่บอกครับพี่อายว่าแบบผู้ประกอบการก็จะได้สิทธิประโยชน์ในเรื่องของการ live chat เมื่อกี้ผมพูดถึงมาแล้วนะครับ
อืม อืม
สิ่งที่จะได้ต่อมาก็คือผู้ประกอบการเนี่ยก็คงจะได้รับการตอบกลับที่รวดเร็วนะครับเพราะว่านี้มันผูกอยู่กับเบราว์เซอร์เวลาเขาได้รับข้อมูลไปเนี่ยก็จะตอบกลับมาในในฝั่งของโปรแกรมของ
อืม
Thai MICE Connect เลยนะครับแถมบนแพลตฟอร์มครับก็ยังสามารถสร้างคูปองส่วนลดให้ลูกค้าได้ด้วย
อ่าใช่
ครับและนอกจากจะใช้งานง่ายตอบเร็วแล้วนะครับผมเห็นว่าหน้าเว็บอะก็ยังมีเรื่องของการ
อ่า
personalization อันนี้อันนี้ที่สังเกตดูนะครับ
อ่ามันเป็นเทรนด์เลยนะตอนนี้ personalize อืม
ใช่ใช่เพราะว่าเวลาเราเข้าไปในหน้าเว็บหนึ่งอะครับแล้วเราคิดไม่ออกว่าเราจะทำอะไรก็พยายามจะหา search แต่ว่าเมื่อกี้เมื่อเราเข้ามาในหน้าเว็บ Thai MICE Connect ผมรู้สึกว่าจากประสบการณ์นะครับ มันเหมือนมีคำตอบอยู่แล้วว่าจะไปในในทางไหนดี
อืม
จะเลือกอะไรดี
อืม
และหลายๆคนเนี่ยก็จะมีแบบการเดินทางไปทำกิจกรรมประมาณนี้
อืม
เกิดขึ้นนะครับและแต่แต่ถ้าคิดไม่ออกจริงก็มีโปรแกรมจับ
อ่า
โดยอัตโนมัติโดยเอไอ
อัตโนมัติอะไรอย่างนี้เลยค่ะ
นะครับผมคิดว่า customer experience ตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นจุดแข็งเลย
อืม
ของโปรแกรมใน Thai MICE Connect นะครับแล้วก็สุดท้ายครับผมว่าไม่แน่นะ
อืม
ลูกค้าก็อาจจะเอาไปบอกต่อจนทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยสามารถสร้างรายได้เพิ่มขึ้นได้ด้วยนะครับถ้าเอาธุรกิจของตัวเองมาลงอยู่ใน
อืม
Thai MICE Connect นะครับอืม
ใช่ค่ะเพราะสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยมันมีข้อดีมากมายเลยอย่างที่บอกไปเนาะแล้วยิ่งมันไม่มีค่าใช้จ่ายในการใช้ได้รับข้อมูลข่าวสารสร้างคูปองได้ก็คิดว่าจริงๆอ่ะมาลองใช้อ่ะไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันไม่เสียหายแล้วก็มันมีกลุ่มผู้ใช้อยู่แล้วเนาะผู้ประกอบการยิ่งเข้ามาใช้เนี่ยก็จะยิ่งช่วยเพิ่มเรื่องของ
ครับ อืม ครับ
volume แล้วก็เพิ่มของอ่าประสบการณ์แล้วก็โอกาสในการให้เจอลูกค้ากลุ่มใหม่ๆด้วยก็จะเห็นแล้วนะคะว่าแบบ Thai MICE Connect เนี่ยมันมีประโยชน์จริงๆทั้งผู้ประกอบการในอุตสาหกรรม MICE เองเนี่ยก็มีประโยชน์มากๆเลยแล้วก็ขอย้ำอีกทีนะคะว่าถ้าใครเป็นผู้ประกอบการในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็ไม่ควรพลาดแพลตฟอร์มดีๆแบบนี้เลยค่ะ
วิธีการสมัครแพลตฟอร์มก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่เข้าไปสมัครผ่านเว็บไซต์ Thai MICE Connect ครับสมัครใช้งานได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับโดยสามารถสมัครได้ทั้งแบบอีเมล Facebook ไลน์ นะครับและเบอร์โทรศัพท์เลยง่ายๆเลยครับนอกจากนี้ยังมี
อ่า
MICE Point นะครับเพื่อรับสิทธิประโยชน์ต่างๆด้วยครับเช่นนะครับการขึ้นเป็น Top Search บนหน้าเว็บไซต์สวยๆเมื่อกี้นะครับหรือการทำให้ข่าวประชาสัมพันธ์ขึ้นอยู่บนอันดับแรกของเว็บไซต์ก็ทำได้เช่นกันครับแค่เปิดบัญชีธุรกิจบน
อืม อืม
Thai MICE Connect นะครับหรือล็อกอินทุกวันก็สามารถรับ MICE Point ไปได้เลยครับโปรโมทง่ายขายง่ายนะครับแถมยังได้
อืม
Point ด้วยก็เรียกได้ว่าเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้งานง่ายจริงๆนะครับให้ประโยชน์ต่อทั้งลูกค้าและผู้ประกอบการเลยใครสนใจก็อย่าลืมไปสมัครและลองใช้งานกันดูนะครับพวกเราคงจะอยู่กับ Thai MICE Connect กันอีกสักพักหนึ่งขอหาข้อมูลก่อน
เราขอหาเพราะว่ามันใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ยจริงๆเราเทียบใกล้เสร็จแล้วแล้วเราเลือกได้เลยเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ยังไงถ้าหากว่าชื่นชอบรายการ Mission Review นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะสำหรับวัน
ครั้งหน้าจะมาพูดถึงเรื่องอะไรกันก็ฝากติดตามด้วยครับ
อืม ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ